Yo, let's go. I'm just
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE FOR YOU คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตรวจเช็คแอปที่เป็นอันตรายด้วยตนเองแบบง่ายๆ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือปึ๊บ แล้วมาแตะคำว่า Play Protect ปึ๊บ เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับ ในส่วนของตรงนี้ฮะเปิดการสแกนด้วย Play Protect ให้แตะคำว่าเปิดเลยนะครับ แตะคำว่าเปิดปึ๊บ โอเค ตอนนี้กำลังสแกนหาแอปที่เป็นอันตรายอยู่นะครับ รอสักครู่ โอเค หลังจากสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่ามือถือของผมนั้นนะครับ ไม่พบแอปที่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สแกนหาแล้วปรากฏว่าพบแอปที่เป็นอันตรายนะครับ ให้ทำการถอนการติดตั้งถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ว่ามือถือผมนั้นไม่มีแอปที่เป็นอันตราย ก็แสดงว่านะครับมือถือผมนั้นปลอดภัยดีนั่นเองสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ในครั้งต่อๆไปที่เราจะทำการสแกนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า Play Protect แล้วก็จะเจอในส่วนของปุ่มสแกนแบบนี้ ให้คุณผู้ชมทำการกดไปที่ปุ่มสแกนเพื่อสแกนหาแอปที่เป็นอันตรายได้เลยนะครับในครั้งต่อๆไปนะครับ และให้คุณผู้ชมทำการสแกนหาแอปที่เป็นหาแอปที่เป็นอันตรายลักษณะนี้บ่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยของมือถือของคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีตรวจเช็คแอปที่เป็นอันตรายด้วยตนเองแบบง่ายๆ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ